ช่วงนี้ ผมกำลังขับรถกลับบ้านนะครับ เห็นไอ้เจ้าน้องหนึ่งกอลัมน์เนี่ยมันเครียดเรื่องไดชาร์จ คราวนี้ผมจะ เอาตัวเลข บนตัวเกจวัดอุณหภูมิที่วัดโวลต์ได้ด้วยเนี่ยลองถ่ายมาให้ดู นี่นะฮะตอนนี้เนี่ยรถติดอยู่ ตอนนี้คอมแอร์ทำงานนะครับ ดูที่ตัวโวลต์นะครับตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 12 กับ 11 สลับกันอันนี้คือตอนที่คอมแอร์ทำงานอยู่นะฮะ ไฟหน้าเปิดหมด เปิดวิทยุแอม2ตัวซับ2ลูกนะครับ สังเกตว่าตอนนี้จะอยู่ที่ 11 กับ 12 นะ ตอนนี้ขยับมาที่ 13 แล้วตอนนี้คอมแอร์ตัดไปแล้ว สลับกันที่ 12 กับ 13 นะฮะ ก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดเส้นทาง ถ้าคอมแอร์ทำงานเมื่อไหร่รถผมเนี่ยจะอยู่ที่ 11 12 แต่ถ้าเกิดตัดเมื่อไหร่จะเป็น 12 13 ตอนนี้คอมแอร์ทำงานนะครับ 11 12 สลับอยู่อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบนี้คือปกติหรือเปล่า ยังไงก็ลองให้ <coughs> เจ้าหนึ่งลองไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ส่วนมากดดูความร้อนบ้างรถติดอย่างนี้ 90 นะครับนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางกลับบ้านเลย คาดว่ามี 95 แน่นอนนะฮะถ้าติดอย่างนี้ <laughs> โอเคยังไงลองดูแล้วกันเจ้าหนึ่งครับ